สวัสดีครับผมก้อยพัทลุงอยู่กับพี่เสกศักดิ์นะครับ ผู้บริหารสวนฟาร์มสเตย์ โอ้ยหน้ามืด หน้ามืดหน้ามืด นั่งคุยนั่งคุยนั่งคุย
อืม
อ่ะ วันนี้เนี่ยเรามาเตรียมความพร้อมเพื่อกิจกรรมนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาบ้านน้ำบ่อหมากหรือว่าตำบลเกาะหมากของเราเนี่ยนะครับแต่ว่าที่บ้านน้ำบ่อหมากเนี่ยมันจะมีกิจกรรมการเชิงเขาเรียกว่า
ทำ
CSR นะ
ใช่
อ่ากิจกรรม CSR สำหรับนักท่องเที่ยวในการทำบ้านปลาเพื่อให้ปลาเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเขตอนุรักษ์ที่ผู้นำชุมชนแล้วก็พี่เสกแล้วก็พี่พึ่ง ช่วยกันทำ
เพื่อเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลแล้วก็เป็นเป็นแหล่งที่ว่าปลอดภัยเก็บไว้ให้พ่อแม่พันธุ์อยู่
ก็ถือว่าเป็น เสียงตอบรับที่ดีนะสำหรับบ้านเราตำบลเกาะหมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในพื้นที่ของบ้านแหลมกรวดเนี่ยก็บ้านน้ำบ่อหมากเนี่ยได้เป็นรูปแบบของพื้นที่นำร่องอะเนาะเออ
อ่านำร่องนำร่อง
นำร่องในเรื่องของกิจกรรมหลายๆอย่างอย่างพี่เสกแกก็ทำฟาร์มฟาร์มสเตย์ในเรื่องของกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่นะพี่พึ่งเขาก็ทำเกษตรเกี่ยวกับการทำปศุสัตว์เลี้ยงในพื้นที่ที่แบบไม่ต้องปล่อยไม่ต้องไปลุกรานคนอื่นนะครับแล้วก็เอาผลผลิตมาต่อยอด วันนี้เราก็อยู่กันที่
เขาชัน
อ่าตัดไม้สเหม็ดเพื่อที่จะก็เรียกเป็นปัจจัยหลักในการสร้างบ้านให้ปลาอยู่นะครับอ่าเราก็มาช่วยกันตัดแล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาขนอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ น่าจะขนให้เสร็จเลยวันนี้เพราะพรุ่งนี้มันจะกลัวจะไม่ทัน
อืม
เพราะงานมันจะเริ่มวันเสาร์ทีนี้เราเราเรายังมีงานอื่นที่ต้องเตรียมอย่างเช่นเรื่องเรือ อ่าอย่างเช่นเรื่องสถานที่ที่ที่นักท่องเที่ยวจะต้องเข้ามาอะไรแบบนี้เราเราต้องเตรียมต้องเตรียมอีกหลายอย่าง
อืม อ่ะว่าพอว่าไปครับ
ครับ ครับส่วนไม้สเหม็ดที่เรามาตัดตรงเนี้ยอ่าถ้าก้อยเห็นเนี่ยมันจะเป็นถนนของสาธารณะ หน้ากว้างเนี่ยประมาณหกเมตรนี้เหลือจริงๆเนี่ยก็แค่ประมาณเมตรห้าสิบที่ใช้สัญจรได้เพราะว่าเป็นป่าสเหม็ดคลุมหมดแล้ว ทีนี้เราเราก็มาตัดเนี่ยก็จะได้หน้ากว้างอีกประมาณสักสักสองเมตรมันจะได้สองเมตรก็คือใช้สัญจรไปมาได้เราจะไม่ไป ตัดไม้ในเขตอนุรักษ์เราจะเลือกเอาเส้นทางสาธารณะแบบเนี้ยที่คนใช้สัญจรน้อยมันก็เลยเกิดเป็นเป็นเป็นต้นสเหม็ดขาวเนี่ยขึ้นมาคลุมถนนหนทางเนี่ยเส้นนี้ก็ทำมาเกือบจะหมดแล้วเราไปหาเส้นอื่นอีกก้อยก้อยลองคิดดูนะสมัยก่อนเนี่ยอ่าถ้าเพื่อนมาบ้านต้องได้กินกุ้งแม่น้ำ
นั่นแหละคือสิ่งที่ฝังใจผมมาตลอด
อืม ใช่เออ
แล้วเขาเคยบอกว่ากุ้งแม่น้ำของทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นกุ้งที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย จริงๆนะครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากข้อมูลเว็บไซต์นะฮะ เว็บไซต์อะไรนี้ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมผมผมเชื่อว่า
นี่ แทบจะในโลกด้วยซ้ำเพราะกุ้งบ้านเราส่วนใหญ่มาจากอินเดียกับพม่า
ยังไง
กุ้ง
ยังไง
กุ้งที่เขาขายในตลาดส่วนใหญ่มาจากอินเดียและพม่านั่งเครื่องบินมาเพราะแถวโน้นราคาถูกเนื้อมันไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนี้
อ๋อแม่แม่พันธุ์มัน อ๋อ เออ บ้านเราเนี่ยความเป็นสามน้ำอ่ะนะ รสชาติของของการทำปฏิกิริยากับเนื้อกุ้งเนี่ยฮะมันจะแตกต่างกันสำหรับคอนเซปต์ของผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
ใช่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 
ใครมาตำบลเกาะหมากนี่ก็คือว่าต้องมีความภาคภูมิใจ
เออ
ต้องได้กินกุ้งแม่น้ำที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
เออ ใช่
ก่อนหน้านี้ที่รายการทีวีเขามาทำยูทูบเบอร์เขามาทำที่ที่มาที่ลานยอใช่ไหม
ใครว่าเราโม้เรา
อ่าอ่า
ฮะ อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่สามารถที่เอาอ้างอิงได้ ถ้าเกิดว่าใครดูนะฮะ มันแตกต่างจากกุ้งอยุธยาหรือว่ากุ้ง
ใช่
ในแม่น้ำต่างๆที่นี่มันมีความเป็นสามน้ำ
อ่าอ่า
น้ำกร่อยน้ำเค็ม
มันจืด
ไม่ใช่เฉพาะกุ้งนะพี่พึ่งนะ พวกปลายังแตกต่างเลยนะ
ปลายังแตกต่างแต่ว่าเรากินปลาเนี่ยบางครั้งเนี่ยทะเลทะเลเดียวกันเนี่ยแต่ช่วงเวลาที่แตกต่างถ้าน้ำมันแตกต่างเนื้อมันก็จะเปลี่ยนทันทีเลย
ใช่
เห็นไหมเนี่ยนอกจากให้แรงแล้วยังเอาน้ำมาให้ด้วย
ให้รถด้วยไม่ใช่
ให้รถด้วย
อ่ะพี่นันพี่นันพี่นัน
เออพี่สนั่น
โอ้ย
สมาชิกใหม่เรา
รู้รู้หรือเปล่าเนี่ยแบบ
เออ เออ
กำลังกระหายน้ำเลยขอบคุณมากเลยพี่โอ้โห
ใช่ เออเนี่ยดูดิ
รู้เลยว่ามึงไม่เอาไม้
เออ เอออุตส่าห์สั่งก้อยไปตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กิน
ผมมีสปอนเซอร์ด้วย
นี่ครับ
พี่พี่สนั่นเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ผมผมบอกว่าจะพาไปดูเอาธรรมชาติมาสร้างเป็นรายได้ก็คือเลี้ยงมดแดงใช่ไหมพี่เสกศักดิ์วัตถุดิบการเลี้ยงอาหารมดแดงปลาบ้านเราเยอะแยะเนาะ
ใช่ใช่ อ่าใช่เหมือนปลาที่ทิ้งอ่ะใช่ใช่ใช่เยอะแยะทั้งนั้น
ทิ้ง เออเยอะแยะผมยังไม่ได้นำเสนอนะฮะนี่พี่สนั่นก็เข้ามาช่วยกิจกรรมตรงจุดนี้ด้วยวันนี้
อืม
ซื้อน้ำซื้อสปอนเซอร์มาให้อ่ะ
อ่าเนี่ยเป็นสปอนเซอร์เลย
อืมเป็นสปอนเซอร์ที่ดี <laughs> อ่ะในส่วนความคิดของพี่สนั่นเนี่ยพี่สนั่นคิดว่ายังไงบ้างฮะ
<laughs>
อ๋อมันก็ดีมันก็มันสร้างรายได้กับชุมชนในสังคมได้เออก็คือถ้าเรารู้แต่หาอย่างเดียวอ่ะมันทุกวันมันก็หมดถ้าไม่รู้จักสร้าง เพราะฉะนั้นบ้านปลามันก็คือการสร้างพันธุ์ปลาขึ้นมาให้ได้หากินกันได้ชั่วลูกชั่วหลานแบบยั่งยืน กูตินค่าขึ้น
ยิ้ม <laughs> ยิ้มแบบเจ้าชู้
ยิ้มตินค่าขึ้นยิ้มมา